เกี่ยวกับความรักเหรอคะจะ อะไรอะ
ขอเวลาหนึ่งนาทีได้ไหมคะ เล่นเกมด้วยกันหน่อยนะ เล่นเกมด้วยกันแป๊บนึง โอเค น้องชื่ออะไรนะคะ
ค่ะชื่อแทนค่ะ
อ่าเรียนเรียนหรือทำงาน
กำลังเรียนอยู่อยู่ปีสี่อักษรศาสตร์ค่ะอยู่จุฬา
ว้ายอักษร ฉันเจอวิศวะแล้วก็มาจากอักษรเลยจ้ะ อ่ะวันนี้เนี่ยพอดีพี่ก็จะมีเกมมาให้เล่น ก็คือว่าพี่จะมีเป็นสัญลักษณ์ของคนพิการนะค่ะลองเลือกดูอันใดอันหนึ่ง เป็นสัญลักษณ์อะไรให้ทาย
เกี่ยวกับความรักเหรอคะความรักเหรอคะ
ไม่ใช่
มันมีสามตัวน่าจะ อะไรอะ อะไรก็ได้อะค่ะ
เออ ให้ลองทายดู
อักษรเบรลค่ะอักษรเบรลค่ะเป็นเหมือนอักษรของคนผู้พิการทางสายตาค่ะใช่
เออ เก่งมาก ถูกต้อง อ่ะทีนี้เนื่องในวันแห่งความรักนะคะพี่แฮกเกอร์เลยจะมอบ ดอกกุหลาบให้แทนหนึ่งดอกค่ะ ความสุขในวันแห่งความรักนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ๋อน่ารักนะ